อีกสองนักแสดงชื่อดังขอประกาศจุดยืนชัดเจน นับถือในความคิดมองแง่บวกสุดๆ กำลังแชร์กันอย่างแพร่หลายทีเดียวสำหรับภาพเกี่ยวกับการยืนถวายความเคารพในโรงหนัง แม้เหลือคนเดียวทั้งโรง เราก็จะยืน ซึ่งก่อนหน้านี้นักแสดงรุ่นใหญ่ที่แสดงจุดยืนอย่างชัดเจน อย่างนกสินใจเปล่งพานิชที่ได้ออกมาโพสต์ภาพดังกล่าวพร้อมระบุข้อความว่า จุดๆๆเราก็จะยืน อีกทั้งยังมีนักแสดงและผู้กำกับดังหนุ่มอรรถพรที่ออกมาโพสต์ภาพแสดงจุดยืนเดียวกัน พร้อมระบุว่าเรายืนทุกครั้งทั้งครอบครัวครับเคารพสิทธิซึ่งกันและกันครับ ซึ่งก็มีลูลูอาสยามมาคอมเมนต์ว่าหนูก็ยืนค่ะพี่หนุ่ม และเปาเปาวลีมาคอมเมนต์เป็นอีโมจิพนมมือและรูปหัวใจด้วย จนล่าสุดมีอีก2นักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยได้นำภาพดังกล่าวมาโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว คนแรกคือปั้นจั่นปรมะ อิ่มอโนไทย นักแสดงมากความสามารถวัย 36 ปี ที่ได้นำโพสต์ลง IG ส่วนตัว พร้อมทั้งใส่รูปหัวใจสีลายธงชาติได้แก่แดงขาวน้ำเงิน ขาวแดงตามลำดับ จากนั้นไม่นานอาร์ตพศุตม์บานแย้ม พระเอกหล่อล่ำหุ่นแซบที่ตอนนี้ได้บินไปพักผ่อนที่มาลดีฟก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่ายืนด้วย ก่อนที่อาร์ตพศุตม์จะโพสต์ภาพดังกล่าวลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกันนี้อาร์ตพศุตม์ยังได้ระบุข้อความอีกว่า สะดวกแบบนี้ใครไม่ยืนแต่ผมยืนทุกครั้งที่ได้ยินเพลงนี้ ไม่ว่าจะที่ไหน ไม่เคยต่อว่าใครว่าไม่ยืน แต่คนที่ไม่ยืนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อว่าคนที่ยืน